ไงพวก คุณรู้หรือเปล่าว่าการบริโภคเกลือมันไม่ดีต่อร่างกายอย่างไร ผมได้ยินมาเยอะเลยล่ะ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจว่าจะทดลองอะไรบางอย่างกับตัวเองดู ด้วยการใช้ชีวิตทั้งเดือนโดยไม่ยอมให้มีเกลือเข้ามาในร่างกายผมแม้แต่นิดเดียว แล้วมาดูกันซิว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง โอเค และนี่คือวันที่1ก่อนอื่นขอผมได้อธิบายแผนการของตัวเองก่อน โดยรวมก็คือผมจะต้องตัดปริมาณเกลือในอาหารให้ได้มากที่สุด โดยลดปริมาณของโซเดียมให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วมาดูว่าตอนสิ้นเดือนเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับร่างกายผม อันดับแรก ผมจัดการเทเกลือทั้งหมดที่มีในอพาร์ตเมนต์ทิ้งไปให้หมดจนสิ้นซาก และต่อไปก็กำจัดพวกขนมปังและอาหารแปรรูปทั้งหลาย ผมเดาว่าสุดท้ายอาหารที่เหลืออยู่สำหรับผม ก็คงจะเป็นพวกผลไม้และผักต่างๆ รวมถึงเนื้อไก่บ้างเป็นครั้งคราว bye bye นะเจ้าเค้ก ฉันคงคิดถึงแกน่าดู โอเค จัดการตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูว่าเราเหลืออะไรกันบ้าง และนี่คืออาหารกลางวันของผม เป็นสลัดที่ทำจากแตงกวา แครอท และใบ rocket ที่มีน้ำมะนาวเป็น dressing มีแอปเปิลอีกหนึ่งลูก และน้ำหนึ่งแก้ว ในชีวิตนี้ผมไม่เคยกินอะไรเพื่อสุขภาพขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย แต่ต้องยอมรับว่าใครจะคิดว่ารสชาติมันใช้ได้ทีเดียว เอาล่ะ ได้เวลาไปทำงานแล้ว แล้วเจอกันครับ เฮ้ ผมทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็กลับมาบ้านแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไร นอกจากรู้สึกหิวน้อยกว่าปกติ บางทีการรับประทานเกลือน้อยลง อาจทำให้ความอยากอาหารของผมลดลงก็ได้ ก็ดีเหมือนกันเนอะว่าไหม และสำหรับอาหารเย็นวันนี้ ผมมีไข่ต้ม ข้าว และผักรวมแช่แข็งที่ผมปรุงในกระทะ โดยไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีกล้วย พร้อมน้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้วเช่นเคย ผมว่าการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานของการลดปริมาณโซเดียมเลยล่ะ แม้ว่าทุกอย่างมันค่อนข้างจะจืดชืดไป แต่มันก็โอเค และตอนนี้ผมแน่ใจว่าจะไม่มีการทานของว่างตอนเที่ยงคืนแน่นอน เอาล่ะ ได้เวลาต้องไปแล้ว และผมจะกลับมาในอีก 2-3 วันข้างหน้า เพื่อมาอัปเดตข่าวใหม่ๆ คอยติดตามให้ดีนะครับ ไงครับ ผมกลับมาแล้ว และนี่ก็เป็นวันที่ 5 แล้วสำหรับการทดลองงดบริโภคเกลือของผม คุณรู้ไหมว่ามันช่วยทำให้ผมมีสติในการเลือกทานอาหารมากขึ้น เมื่อก่อนผมไม่เคยคำนึงถึงปริมาณเกลือที่ผมได้บริโภคเข้าไปเลย แต่ตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมา ผมได้พบว่าอาหารที่ผมเคยทานเข้าไปแต่ละวัน มันมีเกลือมากกว่าปริมาณที่แนะนำถึง 2 เท่าสำหรับผู้ใหญ่ ลองดูจากปริมาณที่อยู่บนโต๊ะนี้สิ พอนึกออกไหมว่าผมหมายถึงอะไร และโดยทั่วไปแล้วอาหารที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็มักจะเป็นแบบนี้นั่นแหละ และคุณรู้อะไรไหม หลังจากที่ผมเริ่มตัดขาดจากพวกมัน ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลย ผมมีสมาธิมากขึ้น และไม่เหนื่อยง่ายอีกต่อไป แถมยังไม่รู้สึกอยากอาหารบ่อยอีกด้วย และการดื่มกาแฟตอนเช้าเพียงแก้วเดียว ก็ทำให้ผมรู้สึกกระชุ่มกระชวยไปได้ตลอดทั้งวัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมจะต้องดื่มมันวันละ 2-3 แก้ว เพื่อช่วยให้รู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ แต่ตอนนี้น่ะเหรอ ไม่ต้องแล้วล่ะ เอาล่ะ เพื่อนๆชาวชีวิตสดใส แล้วผมจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะครับ มาแล้วครับ และนี่ก็เป็นวันที่ 14 ของการทดลอง ผมไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย แต่ตอนนี้ผมเริ่มไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้ว ผมไม่เคยวิ่งเลยตั้งแต่ช่างมันเถอะ แต่2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ทุกอย่างในชีวิตผมเปลี่ยนไปเลย ผมรู้สึกมีพละกำลังเพิ่มขึ้นมากมาย โดยที่ไม่คิดมาก่อนว่าผมจะมีมันได้มากขนาดนี้ และผมก็ไม่รู้สึกว่าอาหารที่ทานมันจืดชืดอีกต่อไป ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอาหารสดนั้นจะมีรสชาติแย่ลงขนาดไหนถ้าคุณเติมเกลือใส่ลงไปในการปรุง และผมก็ดีใจที่ได้หลุดออกจากกับดักนั้นสักที ผมคิดว่าคงไม่สามารถกลับไปทานอาหารในแบบที่เคยทำเป็นประจำได้อีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตามมันมีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง เห็นผู้ชายคนนั้นไหม เขาคืออเล็กซ์เพื่อนผมเอง ผมเพิ่งคุยกับเขาและเล่าเรื่องการทดลองทั้งหมดให้เขาฟัง และเขาก็ชวนผมไปทานอาหารกลางวันด้วยกันพรุ่งนี้ ที่ร้านอาหารโปรดในละแวกบ้านของพวกเรา ผมตอบตกลงไปแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะจัดการกับมันยังไงดี ในการที่จะหลีกเลี่ยงเกลือในร้านอาหารนั่น ผมหมายถึงพวกเขาเติมมันลงไปในอาหารทุกอย่าง โอเค ยังไงผมจะลองหาทางดู และถ้าคุณมีไอเดียดีๆในการเลี่ยงเกลือในร้านอาหารแล้วก็ อย่าลืมช่วยบอกผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะอย่างน้อยถ้าผมต้องพลาดในวันพรุ่งนี้ คนอื่นๆจะได้รู้วิธีว่าควรทำยังไงดีในครั้งหน้า นี่ก็วันที่ 16 แล้ว และผมก็เกลียดตัวเองมาก จำเรื่องที่ผมพูดเมื่อวันก่อนได้ไหม เกี่ยวกับการออกไปทานมื้อกลางวันกับเพื่อนน่ะ คือผมไม่รู้จะหาทางออกยังไง ก็เลยหยวนๆไปวันหนึ่ง แต่ผมก็พยายามอย่างหนักในการเลือกเมนูอาหารจานที่คิดว่าน่าจะมีเกลือเป็นส่วนประกอบให้น้อยที่สุด ที่คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับผม ดังนั้นวันนี้ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ผมทำโทษตัวเองด้วยการทานข้าวโอ๊ตรสชาติจืดนี่ไง และมันก็แย่จริงๆ ของที่ผมทานก่อนหน้านี้มันค่อนข้างรสชาติใช้ได้ จนถึงขั้นเรียกว่าอร่อยเลยล่ะ แต่นี่ เฮ้อ มันแย่กว่าที่เห็นจริงๆ นับจากนี้ไปอีก2 สัปดาห์ ผมว่าจะไม่ออกไปทานข้าวนอกบ้านอีกแล้ว เพราะผมไม่อยากกลับมากินเจ้านี่อีก เอาล่ะเพื่อนๆ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่วันที่ 20 แล้ว และผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ผมพยายามลดปริมาณเกลือลงมากกว่าที่เคย และผมคิดว่าการพยายามดื่มน้ำมากๆ มันก็ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย ผมค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และนี่อาจทำให้ผมเกิดอาการภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ ซึ่งหมายถึงร่างกายผมขาดโซเดียมมากเกินไป และอาการก็คือเหนื่อยล้า วิงเวียนและอ่อนเพลีย และนั่นก็เป็นอาการทั้งหมดที่ผมเป็นตอนนี้เลย ถึงแม้ว่าผมจะสามารถดำเนินกิจวัตรประจำวันได้ แต่ผมรู้สึกแย่จริงๆ ผมรู้สึกว่าเปลือกตามันหนักกว่าที่เคย ผมว่าผมคงทนแบบนี้ต่อไปอีกไม่ไหวแน่ๆ โทษทีนะ ผมคงต้องเติมเกลือให้ร่างกายบ้างแล้วล่ะ โอเค อาจไม่ใช่เกลือจริงๆ แต่เป็นอะไรมากกว่าแค่น้ำกับผักขึ้นช่ายนะ แล้วติดตามกันต่อนะครับ วันที่ 25 แล้ว ผมกลับมาแล้วครับทุกคน 2 วันที่ผ่านมา ผมยังคงรู้สึกแย่ๆอยู่ แต่ตอนนี้ผมกลับมารู้สึกเป็นปกติอีกครั้งแล้ว และหันมาทานอาหารให้สมดุลขึ้น ผมเลิกดื่มน้ำมากเกินไป และเริ่มทานอาหารให้มีความหลากหลายขึ้น ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปทำงาน และนี่ก็อเมริกาโน่ที่ผมเพิ่งซื้อมาจากร้านกาแฟแถวบ้าน เป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล นมหรืออะไรก็ตาม เข้มข้นและหนักหน่วงดีทีเดียวละผมก็แค่ต้องการอะไรที่ช่วยให้ตื่นตัวได้จนถึงมื้อเที่ยงที่ผมจะทานมาดูกัน มันเป็นข้าวกล้องต้มกับผัก แล้วอกไก่ แล้วก็มีส้มหนึ่งผล รสชาติมันไม่แย่เลยนะ ถ้าคุณสงสัย และตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะกลับไปวิ่งจ็อกกิ้งอีกครั้ง แต่ผมจะกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกแน่นอน แล้วเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ไงทุกคน วันนี้วันที่ 30 แล้ว และมันก็เป็นวันสุดท้ายของการทดลอง ผมรู้สึกเวียนหัวนิดๆ แต่บางทีอาจเป็นเพราะผมลองกลับไปวิ่งอีกครั้ง บางทีผมอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ และคิดว่ายังไม่น่าจะพร้อมเร็วๆนี้ด้วย หลังจากที่ไม่ได้จำกัดอาหารจนเกินเหตุ และดื่มน้ำให้มากขึ้น แต่ผมก็ยังไม่รู้สึกกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมอย่างเต็มที่ ทั้งหมดเป็นความผิดของผมเองแหละ เฮ้อ ผมคงต้องขอนั่งพักสักหน่อยนะ รู้สึกหัวมันหมุนไปหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นวันสุดท้ายสำหรับการงดบริโภคเกลือแล้ว และพรุ่งนี้ผมจะขอทำการสรุปเกี่ยวกับการทดลองทั้งหมดนี้ แต่ว่าวันนี้ผมไม่อยากพูดอะไรต่อแล้ว คงต้องขอกลับบ้านและไปนอนพักผ่อนก่อนก็แล้วกัน ทุกคนครับ ในที่สุดการทดลองของผมก็จบสิ้นลงสักที มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนกันนะ ว่าไหม คุณคงเห็นแล้วว่าตอนนี้ผมกำลังทานข้าวโอ๊ตอีกแล้ว แต่คราวนี้ผมเติมเกลือลงไปนิดหน่อย พร้อมกับผลไม้และเบอร์รี่ ใช่ ผมอยากลองชิมรสชาติมันดูอีกครั้ง ว่าแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเท่าไหร่ อย่างที่คุณอาจคิดไว้ แม้จะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตาม แต่ผมหลงทางไปหน่อย และนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้ ประการแรก การลดการบริโภคเกลือเป็นอะไรที่ดี แต่คุณควรทำอย่างมีสติด้วย เพราะโซเดียมเป็นเกลือแร่ที่ร่างกายคุณยังคงต้องการมัน เช่นเดียวกับแร่ธาตุหรือวิตามินอื่นๆ ดังนั้นถ้าคุณตัดมันออกไปอย่างสิ้นเชิงจากอาหารคุณ คุณจะต้องเสียใจในไม่ช้าอย่างแน่นอน ประการที่ 2 ถ้าคุณบริโภคเกลือเพียงแค่เล็กน้อย แต่ดื่มน้ำในปริมาณมาก และโดยเฉพาะหากคุณออกกำลังกายด้วย คุณจะต้องตกที่นั่งลำบากแน่ๆ เพราะโซเดียมจะถูกขับออกไปพร้อมเหงื่อ และน้ำก็คือช่วยกำจัดเกลือส่วนเกิน ดังนั้นถ้าคุณรับประทานเกลืออย่างไม่เพียงพอ ร่างกายของคุณก็ขาดโซเดียมที่จำเป็น และคุณก็จะเริ่มรู้สึกไม่สบาย และหลังจากนั้นถ้าคุณไม่ระวังให้ดี มันก็อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าคุณจะเอาใจใส่ในเรื่องอาหารการกิน รวมไปถึงในปริมาณที่เหมาะสมด้วย ส่วนประการที่ 3 ถ้าคุณควบคุมสารอาหารอย่างสมดุล การลดการบริโภคเกลือจะให้ประโยชน์มากมาย เนื่องจากปริมาณโซเดียมที่มากเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกขี้เกียจ เฉื่อยชา และเซื่องซึมมากขึ้น ดังนั้นการกำจัดปริมาณส่วนเกินจะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับคุณ และคุณก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นภายในไม่กี่วัน และอย่างไรก็ตาม อาหารต่างๆ มันก็ยังมีรสชาติที่ดี แม้ว่าคุณจะไม่ได้เติมเจ้าผงสีขาวนั้นลงไป และโดยสรุปแล้ว ผมรู้สึกติดใจกับการทานอาหารแบบนี้ ตอนนี้ผมอาจยังไม่ฟื้นตัวสมบูรณ์นัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดีขึ้นแล้ว ผมก็จะเริ่มลดการบริโภคเกลือต่อไป แต่จะทำอย่างมีสติและสมเหตุสมผล คุณก็น่าจะรู้ว่าการรู้สึกมีกำลังวังชา นั้นมันดีแค่ไหน เอาล่ะ ทีนี้คุณก็ได้รู้แล้ว ผมหวังว่าการทดลองของผมจะมีประโยชน์กับคุณนะครับ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส